สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ
ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย 6 แถวแรกเป็นรางวัลที่ 1 ต่อไปแถวที่7ถึง38จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเราจะนำเลขท้าย 3 ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่ 19 และแถว 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่ 16 เดือน 3 เลขท้าย2ตัวคือ 59 เลขข้างบนวันที่ 1 ออก 59 จะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลข 6 เนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่อง 19 20 มาใส่ตรงนี้แทน
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับ 2 ตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2565 สถิติเข้ามาแล้ว 35 งวดติดต่อกันสำหรับคลิปนี้มีด้วยกัน 3 สูตรนะครับ ก็จะได้เลขดับ 3 เลข แต่ละสูตรก็ดับมาแล้ว 35 งวดติดต่อกันนะครับเอามาเริ่มเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ 1 ใช้แถวที่ 2 บวกด้วยแถวที่ 4 บวกด้วยแถวที่ 8 บวกด้วยแถวที่ 16 และบวกด้วยแถวที่ 17 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ 2 ตัวบนนะครับเอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนเลยนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 16 เมษายนปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ 1 เมษายนปี 4 7บวก2เป็น9 9บวก8เป็น17 17บวก7เป็น24 24บวก5เป็น29ก็จะได้เลขดับ9ผลการออกเลขท้าย2ตัวบนงวดที่16เมษายนออก8 7 9ไม่มีใน2ตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่1งวดที่2ก็9ก็ไม่มีใน2ตัวบนนะครับ ตัวเลขฝั่งซ้ายสีน้ำตาลเข้มจะต้องไม่มีอยู่ในตัวเลขฝั่งขวาสีเขียวเข้มนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่1ถึงงวดที่12หน้านี้จะดับงวดที่13ถึงงวดที่24หน้านี้จะดับงวดที่25ถึงงวดที่35งวดล่าสุดที่ผ่านมาเราได้เลขดับ2ตัวบนคือเลข5ผลการออกเลขท้าย2ตัวบนก็ออก03ก็5ก็ไม่มีใน2ตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่35ติดต่อกันมาดูนะครับว่าสูตรนี้สูตรที่1นี้เราจะได้เลขดับ2ตัวบนได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดที่ล่าสุดที่ผ่านมาคืองวดที่16กันยายน4บวก7เป็น11 11บวก3เป็น14 14บวก9เป็น23 23บวก7เป็น30ก็จะได้เลขดับ0ดังนั้นสูตรที่1นี้เราจะได้เลขดับ2ตัวบนได้แก่เลข0นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
ไม่ว่าในอนาคตเราจะต้องเจอกับอีกกี่เรื่องราวร้าย ที่จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพทำให้เราเจ็บป่วย และมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเคย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีจึงรวบรวมสารสกัดที่มากด้วยคุณประโยชน์ไว้ในเม็ดเดียว มีวิตามินจากธรรมชาติของสารสกัดผลไม้ ทั้งสารสกัดจาก Green Acerola Cherry ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 80 เท่า สารสกัด sea buckthorn และสารสกัด citrus bioflavonoid ซึ่งล้วนมีความสำคัญต่อร่างกายที่ทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกัน และบรรเทาอาการหวัด ลดอาการภูมิแพ้ เสริมสร้างคอลลาเจน และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวและดูอ่อนกว่าวัย เพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิวของคุณ บูมวิตซีดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไป สามารถอยู่ในร่างกายได้นานถึง 6 ชั่วโมง และไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร นอกจากวิตามินซีแล้วยังมีสารสกัดเมล็ดองุ่นและกรดอัลฟาไลโปอิกที่ดีต่อระบบไหลเวียนเลือดควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้และยังอุดมไปด้วยวิตามิน B และ D ที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงานทั้งระบบประสาทและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายรสชาติอร่อยรับประทานง่ายพกพาสะดวกจึงทำให้การดูแลสุขภาพของคุณเป็นเรื่องง่ายและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์เติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วยบูมวิตซี
ต่อไปเป็นสูตรที่ 2 ใช้แถวที่ 3 บวกด้วยแถวที่ 8 บวกด้วยแถวที่ 14 และบวกด้วยแถวที่ 15 2 ครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ 2 ตัวบนนะครับ เช่นเดียวกันนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 เมษายน ก็จะใช้ผลของงวดที่ 1 เมษายน 2 บวก 8 เป็น 10 10 บวก 7 เป็น 17 17 บวก 7 เป็น 24 24 บวก 7 เป็น 31 ก็จะได้เลขดับ 1 เลขท้าย 2 ตัวบนงวดที่ 16 เมษายนออก 8 7 1 ไม่มีใน 2 ตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่ 1หน้านี้จะดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 นะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 13 ถึงงวดที่ 24หน้านี้จะดับงวดที่ 25 ถึงงวดที่ 35งวดล่าสุดที่ผ่านมาก็ได้เลขดับ 8 เลขท้าย 2 ตัวบนออก 03 ก็ 8 ก็ไม่มีใน 2 ตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่ 35 ติดต่อกันเอามาดูนะครับสูตรที่ 2 นี้เราจะได้เลขดับ 2 ตัวบนได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมาคืองวดที่ 16 กันยายน 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 3 เป็น 9 9 บวก 1 เป็น 10 10 บวก 1 เป็น 11 ก็จะได้เลขดับ 1 ดังนั้นสูตรที่ 2 นี้เราจะได้เลขดับ 2 ตัวบน ได้แก่เลข 1 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
พี่ป้องนะครับพี่ป้องนวัดเองนะครับวันนี้ก็สนุกสนานมากนะครับได้มาร่วมงานวันแรกเลยนะครับกับบูมวิซีของเรานะครับทานง่ายใครเป็นภูมิแพ้นี่ดีมากนะครับทานแล้วพอตื่นเช้ามาก็จะหายคนที่ชอบไอชอบจามก็จะดีขึ้นนะฮะแล้วก็ช่วยเรื่องของผิวพรรณ มาเติมสิ่งดีๆให้กับร่างกายด้วยบูมวิซีกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับตัวแทนจำหน่ายดีไอคอนของเรานะฮะมีอยู่ทั่วประเทศเลย
ต่อไปเป็นสูตรที่ 3 ใช้แถวที่ 2 บวกด้วยแถวที่ 10 2 ครั้ง บวกด้วยแถวที่ 12 และบวกด้วยแถวที่ 16 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ 2 ตัวบนนะครับ เริ่มจากงวดที่ 16 เมษายนปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่ 1 เมษายนปี 64 7 บวก 3 เป็น 10 10 บวก 3 เป็น 13 13 บวก 3 เป็น 16 16 บวก 7 เป็น 23 ก็จะได้เลขดับ 3 เลขท้าย 2 ตัวบนงวดที่ 16 เมษายนออก 8 7 3 ไม่มีใน 2 ตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่ 1 หน้านี้ก็จะดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 นะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 13 ถึงงวดที่ 24 หน้านี้จะดับงวดที่ 25 ถึงงวดที่ 35 งวดล่าสุดที่ผ่านมาก็ดับเลข 1 นะครับ เลขท้าย 2 ตัวบนออก 0 3 1 ก็ไม่มีใน 2 ตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่ 35 ติดต่อกัน เอาดูนะครับว่าสูตรที่ 3 นี้เราจะได้เลขดับ 2 ตัวบนได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมาคืองวดที่ 16 กันยายน 4 บวก 5 เป็น 9 9 บวก 5 เป็น 14 14 บวก 0 เป็น 14 14 บวก 9 เป็น 23 ก็จะได้เลขดับ 3 ดังนั้นสูตรที่ 3 นี้เราก็จะได้เลขดับคือเลข 3 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามเลขเด่นเลขดับที่ผมลงไว้ใน ช่อง YouTube ของผมนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้ใน Line ได้เลยนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับคือ @812cxwqb อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ ถ้าไม่สะดวก 2 วิธีนี้ก็สามารถเข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมก็จะได้แจ้งให้เพื่อนๆทราบทาง LINE นะครับ ก็เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับ สำหรับเลขดับที่ได้ทั้ง 3 เลขนี้ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ